อู้ ดอกสวยนะนี่ เห็นว่ามันสวยงามนะ แม่นบ่ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ เห็นบ่ number หนึ่งนั่นน่ะ โอ้มันสิหักแล้ว เอาเลยแม่โอ้ number หนึ่งบ่ดูสวยอยู่นะนี่เห็นไหมเห็ดมัสทากีแล้วนี่อู้ number หนึ่งเนี่ยนี่ number one ด้วยนะนี่ number one ว้าว เดี๋ยวดู ว้าเป็น number สี่เบอร์สี่ขายได้นะนี่ เป็นเงินหมดแหละแม่นเพื่อนอะไรนี่ควายแบบนี้เลยหรือว่าของปลอมอู้ของแท้ ว้าว มันบานเลย โอ้ เป็นสีนี่เลยพูดนะจนแตกใหญ่เบลอ Hello everyone. สบายดี สวัสดีครับ Welcome to Best Clean Nature Channel. เห็ดอันนี้ก็หายากเหมือนกันนะพี่น้อง มันบ่ได้หาง่ายได้นี่บ่แม่นสมบ่จักนี่โอ้บ่เห็นหัวมันนี่ยันบ่แม่นตัวนี้แต่ตัวอื่นจะเห็นหัวมันแล้วถือตัวปลอมด้วยนะโอ้บ่เห็นเลยตัวนี้เกิดเลิกข้างล่าง อาจจะแม่นตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้ใช่นี่เห็นบ่หายากคือกันนะนี่ มันแตกขึ้นมา แตกขึ้นมานิดเดียวฮะโอเคโอ้ไม่ใช่ปลอม นี่พี่น้อง เจอของแท้แล้วเกิดทั้งเงาไม้บานเบิดเลย แต่ก็ขายได้ตังค์อยู่นะนี่ ขายได้เงินอยู่นะ มันหักเป็นเบอร์สี่กับพาวหนึ่งสี่ดอลกิโลหนึ่งประมาณสี่ดอลอู้ดอกสวยนะนี่ เห็นว่ามันสวยงามนะอ่ะคราวนี้ นี่เอาจากตะกร้า โอ้ มันมีรากไม้นี่โอ้ไปเกิดมาจากรากไม้ทางไหนอีกอันนี้ก็เอายากตีแบบนี้ สงสัยเป็นเบอร์ห้าอะไรตัวนี้นะ เบอร์ห้าข้างมันจะแดงนะ เขาจะเรียกเบอร์ห้านั่นแม่นแท้ๆนี่ โอ้บ่บ่แม่นเบอร์ห้ายังเป็นเบอร์สี่อยู่ เบอร์สี่ก็โอเคนะ ก้านใหญ่ดีนะ ดอกใหญ่ดีนะ หอมอีกด้วยนะนี่ โอ้ smell really good. ว้าว หาต่อพี่น้อง ไปเด้อบัดนี้หาต่อ Check it out, we're looking for more. Ah, tired, man. <laughs> Don't get a lot of mushroom today. บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดหลายบ่ได้เฮ็ดไม่ได้เฮ็ดเยอะ เหนื่อยนะ ไปซอกหาเบิ่งหมู่มัน นี่เอาเบิ่งนี่แม่นบ่ใช่หรือไม่ใช่ ใช่ เห็นบ่ number หนึ่งนั่นน่ะเผลอๆ
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
ดอกใหญ่นะนี่ เอาเกี่ยวขึ้นมา จิ้มเป็นบ่จิ้มบ่เป็นบ่ออกนั่นโอ้มันสิหักแล้ว เอาเลยแม่เบิ่งขึ้นมานี่โอ้ number หนึ่งบ่ โอ้ เบอร์สามบ่ กายามมันหัก มันยังดูสวยอยู่นะนี่ เห็นบ่ งามอยู่นะนี่ เบอร์สามกับแปดดอล โอเคได้นี่ เออ เบอร์หนึ่งบ่ คนเก็บเห็ด ไม่ใช่หมีนะ คนแท้ๆนะ คนเก็บเห็ด เห็นแล้วบ่ คนเก็บเห็ด ไปกลับเลยมัน นี่พวกเจ้า ดอกเงินดอกคำ โอ้ ยังเป็นเบอร์หนึ่งได้นะ โอ้ โอเค เอาเขานั่นจะมันแตกได้นี่ เบอร์หนึ่งมา เอามา นี่ไทยอีกก่อน นี่กองกันไว้นี่ เจ้าอย่างไว้เนี่ย นี่ก็สิเบอร์หนึ่งได้ได้นี่ โอ้ มันไปสิ เราต้องจิ้มเข้ามาสิ เห็นบ่ มันจิ้มควงบ่ได้เบอร์หนึ่งคือกันนี่ นี่สองดอกแล้ว ตัวนี้สามนะ เบอร์สามเบอร์สี่ที่ตัวนี้ อ่าปาดิดอก บานเบอร์เบอร์สามบ่ได้บ่นี่ ข้างมันเหลืองเป็นเบอร์ห้าแล้วนี่พี่น้อง เป็นเบอร์ห้าเขาก็ซื้อเหมือนกัน แต่มันหักถูกราคามันตก อ่า โอ้ มาเอาแต่สองวันก่อนนี่ได้เป็นเบอร์หนึ่งเลยนี่ นี่ก็เบอร์ห้าแล้วนี่ข้างเหลืองเห็นไหมเบอร์ห้านะ อ่ะมาตัวนั้น สองอันนี้ โอ้บานเบิดเอ็ดนี่เด้ตัวนี้ก็แม่นที่น้อยๆมันไม่ไม่แม่นโอ้กะกระรอกกินมันนั่นนี่ เห็นบ่กระหอกกินมันได้พวกเจ้า Squirrel eat them too, not just the deer. อืมมาตัวนั้น โอ้สองอันอ่าได้ไปแกงแล้วตัวนี้พี่น้องเลยโอ้นี่เบอร์ห้าแล้วนี่บ่เอาดอกเอาบ่โอ้ก้านมันแข็งเลยแหละ
เอาโลดเอาโลด
เอาบ่โอเคก้านมันแข็งเบอร์ห้าตัวนี้อ้าวเพิ่นตัวนี้ก็แม่นนี่บ่จักไหมบ่แม่นคานไปเลยบัดนี้เบิดเท่านี้บ่นี่เบอร์ห้าแล้วนี่เบอร์สี่แล้วนี่โอ้มันไม่อยากขึ้นมาไม่อยากเมื่อนะบ่มันจะกลับบ้านด้วย <laughs> เบอร์สี่นะตัวนี้โอเคเบอร์สี่กับสี่สี่ดอลนะสี่เหรียญโอเคซูมเข้ามาใกล้แล้วก็เบิดโอเคหยุดหยุดเอาเบิ่งเด้อพี่น้องเอาทุกคนเห็นบ่นี่เอาดูดูทุกคนอ่าแม่นเพิ่นละนี่ควายแบบนี้เลยหรือว่าของปลอมอู้ของแท้ดอกใหญ่นะนี่นะว้าวมันบานเลยโว้เห็นแล้วบ่นี่นะโอ้เป็นสีนี่เลยพูดนะจนแตกใหญ่เบลอก้านยังดูสวยนะอันนี้จะเป็นเบอร์สี่เบอร์ห้านะนี่นะหรือว่าเขาจะไปตากก็ได้ตากมันก็ตากแห้งมันก็ขายได้คือกันนะตากแห้งตากแห้งมันก็ยังหอมด้วยกลิ่นมันว้าวผมดอกใหญ่เบ้อเลยเบอร์ห้า เจอแล้วพี่น้องอ่าสามดอกนะนี่สามลูกอยู่ใกล้ๆกันเลยนี่เอาดอกนี้ก่อน เอาทีละดอก ตัวนี้แมนไหมโอ้ตัวนี้ก็แมนนั่นโอ้สี่ดอกเลย อยู่ก้องขอนเลยเห็นไหมสี่ดอกอ่าสามสี่ดอกเรียงกันเลยเอาดอกนี้ก่อนนี่โอ้มันอยู่ข้างล่างอืมนี่ดอกหนึ่ง number one นะนี่เอาไว้ <coughs> เอาดอกนี้ก่อนสองนี่ number one นะนี่ดอกที่สามไม่ใช่ไม่ใช่ถมไว้สาม <coughs> เกิดข้างขอนเลย แต่ไม่รู้ number นมันเบอร์สี่แหละ มันแตกหมดแล้วเขาเรียกเบอร์สี่เบอร์สี่กับสี่ดอนนะอ่ะทำไว้ตัวนี้ด้วยออกมาเบอร์อะไรนี่ โอ้ยันเบอร์สามเบอร์สี่แล้วนี่เบอร์สามได้อยู่เบอร์สามเบอร์สามดอกเออได้สามดอกอยู่กองขอนเลยอ่ะชอบเบิ่งมันอีกด้วย <coughs> We're gonna look for more. <laughs> We only got four right here, so okay. ฝนก็จะตก <laughs> ฟ้าก็ค่ำแล้วได้พี่น้องเออเอาดูดูเห็นไหมดอกนี้ พี่น้องเอาเด้อเห็นบ่นี่เออเบิ่งเด้อทุกคนเห็ดที่ว่าเขาซื้อแพงๆนะที่อเมริกานี่ เดี๋ยวจะไปขายให้ดูนะ นี่สองดอกอย่างที่มันอยู่ข้างล่างอะโอ้ไปสับหัวมันนะไม่ใช่ที่ตัวนี้ไม่ใช่ ของปลอมอ่ะโอ้ของโอ้ของปลอมไม่ใช่ของแท้โอ้ยบางทีเราก็ถือเห็ดปลอมนะนี่เห็ดอะไรบุนี่เห็ดผึ้งนะเห็ดผึ้งบ้านเห็ดผึ้งชนิดหนึ่งเองนะนี่ไม่เอาดอกเอาแต่ของแท้ไม่เอาของปลอมคำเลยนะนี่ เห็นไหมเห็ดพวกเจ้าพายเลี้ยวเห็นนี่ของแท้นั่นเนาะ <coughs> เห็ดมัสทากีแล้วนี่อ่าเบิ่งเด้อทุกคน เห็ดอู้ number หนึ่งเด้อนี่ number one ด้วยนะนี่ ว้าวแน่เบิ่งดูจิ้มขึ้นมาเบิ่งโอ้ดอกใหญ่หนึ่งโอ้ number one ว้าวก้านมันหรือว่า number สองวะเดี๋ยวดูว้าเป็น number สี่ <laughs> นึกว่าเป็น number one แต่ก็ยังขายได้นะเบอร์สี่ขายได้นะนี่เป็นเงินหมดแหละเบอร์สี่จนค่ำแล้วนี่โอ้นึกว่าเป็น number one โอ้ยพี่น้องคิดว่าเป็น number one มันบ่เป็น number หนึ่งเลยฮอยกวางซอกกินมันได้นี่กวางซอกมันบ่เห็นนี่เห็นบ่มันเตะออกมาที ซอกของเพื่อนนะพวกเจ้าเฮ็ดเกิดอยู่หนทางนี่พวกเพิ่นบ่เอานี่เบิ่งเด้อแคมทางนั่นน่ะ <laughs> เห็นแล้วบ่แคมทางนั่นน่ะบ่มีไผเห็นดอกนี่เห็นแล้วบ่พุ่นดอกบักใหญ่ๆนี่หอมอีกนะนี่นี่เห็ดพายก้านบักใหญ่สวยอีกนะเห็นบ่เกิดแคมทางเลยนะนี่อ่า <laughs> บ่มีไผเห็นถมอันนี้ดอกบานนะนี่อันนี้ดอกใหญ่นะนี่เนาะ <laughs> ดอกใหญ่เอาใส่ถุงนี่ต่างหากเพิ่นใหญ่บ่จ้ะวะเบิ่งเด้อ <coughs> ดอกใหญ่เขาซื้อถูกเลยเอาใส่ถุงหนึ่งต่างหากเนาะอย่ามันแตกอันนี้เอา number one เห็นว่าซูมเข้ามาแม่นี่ number หนึ่งนี่พี่เห็นแล้วบ่ number หนึ่งข่อยนี่พี่ได้ได้ตะกร้าหนึ่งแหละวันนี้ว่าตัวนี้เอาเมื่ออยู่บ่มันคือสิหนักเว้ยอ่ะโอ้บ่ขอรับคุณ
ย้านได้เมือบ้าน
เมื่อบานนี่เบอร์หนึ่งนี่โอเค.